มาแล้ว
มาแล้
ออกมาแล้วพี่น้องป้องไปหอบแปดลำเมือประเพณีห้าสิบห้าสี่ใบชิงขันของด้านเจ้าแขวงเวียงจันทร์มาเบิ้งว่าคู่นี้มันไผ่จะอยู่ไผ่จะไปในหอบแปดทีมตกแล้วตกเลยซึ่งเป็นการพบกันระหว่างเกินกลาง
ว
แอล ดี บี ห้างไข่คำ แอล เค อยู่เบื้องฟังเฮียกัดส่วนอีกลำหนึ่งในน้ำบ้านเกินเหนือมือหมีอยู่เบื้องวังในน้ำธนาคาร เจ ดี บี พวมไล่เบี้ยนไล่เสียดไล่สีกันมาแล้วเว้
เอา
ย
แล้วว่ามันจะเป็นจังไหนจะเบิ่งตามสายตาตอนนี้บ้านเกิดกลางสามก็คือน้ำพนายธนาคาร แอล ดี บี ของเฮียก้อนแล้วก็แล้วก็ห้างขายคำ แอล เค บ้านเกิดว่าจะเป็นจังไหนตอนนี้เริ่มตีแหงแซงหนีมาได้หลายเติมแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาละเว้ยเอาละว่าคู่นี้มันใส่กันนัวเนียนัวเนียปาดบัวเมียเจ้ากันบอกว่าเป็นมวยลูกคู่เป็นหมูลูกเขียงเบื้องตามสายตาตอนนี้ลองน้ำบางในน้ำเกินกลาง แอล ดี บี ตีของมาตีของมาสีของมาได้ตลอดปลอดภัยหรือบ่หรือต้องไปทำเกินเหนือเกินเหนือบอกว่าไล่บี้ไล่จี้ไล่ตามมาแล้วเว้ย
ผ่านมาขึ้นสนามแล้วตอนนี้เป็นธนาคารพัฒนาลาวในนามของ แอล ดี บี ตีแหงแสงหน้าออกมาส่วนอีกลำหนึ่งในนามของบ้านเกินเหนือหมื่นหมีเทพหงคำ เจ ดี บี เจ ดี บี ใจดีบริเวณแบงค์เริ่มตีแหงแสงจี้แต่ว่าบางดีๆตอนนี้ แอล ดี บี ลอยหน้าลอยตาในนามของฮั่นไข่คำเอลเคบ้านเกินในนามของธิดาสองนางธิดาสองนางตีแหงไปแล้ว
เอาเลยพี่น้องป้องไปเป็นไผ่จะอยู่ไผ่จะไปตกแล้วตกเลยเป็นไผ่จะไปลิ้นในหอบสี่ลำสุดท้ายหรือว่าหอบห้องสนะเลิศเกินกลางเกินกลางกันนี้ได้ตลอดปลอดภัยหรือบ่ในนามธนาคาร แอล ดี บี ร้านขายคำ แอล เค เบื้องฟันกันหนีเตลิดเปิดเปิงส่วนอีกลำหนึ่งเกินเหนือพยายามบดพยายามเบียดพยายามเสียดพยายามสีบอกว่าจะทันหรือบ่ทัน
ทันบ่ทันบ่ฮู้แต่ว่าเบิ่งดีๆตอนนี้สอสมหวังสติแตงของธนาคาร แอล ดี บี ห้างขายคำ แอล เค บ้านเกินเริ่มตีแหงแสงหนีออกมาห่างเลยแล้วก็ยังอีกประมาณห้าสิบเมตรจะเข้าเส้นใสอาจจะเข้าเส้นใสธิดาสองนางจู เทพหกคำมาเลยเว้ย
ถ้าเป็นแบบนี้บอว่ามีจะเกิดอย่างขึ้นเกินกลาง แอล ดี บี นำหน้าพาทางมาอย่างแน่นอนส่วนว่าเกินเหนือบรถละความพยายามต่างคนต่างใส่เกินกลางหนีเกินกลางหนี แอล ดี บี หนี แอล ดี บี
นี่
เจ ดี บี
จี
เจ ดี บี
จี
แล้วก็ แอล ดี บี ปล่อยเหือไหลเข้าเส้นไซเจ้าผู้กรรมการผู้ทรงเกียรติบรซาตัดสินในเหือสวงธิดาสองนางบ้านเกินกลางสาม เป็นเหือสนะธนาคารพัฒนาลาวห้างขายคำเอลเคเป็นเหือสนะไปเจ้า กรรมการต้นทุนแจ้งแล้วว่าจะปล่อยเหือในรองที่ สลับเป็นรองที่หนึ่งของรอบแปดลำสุดท้ายเจ้า จะเป็นการพบกันระหว่างเหือสวงเจ้าแม่นางน้อย จากพี่น้องบ้าน หัดสวนจะอยู่แล้วฟังเจ้า อยู่เบื้องในอยู่เบื้องผ่านกรรมการเจ้า ส่วนอีกลำหนึ่งในนามของบ้านปากกระยงซื้อมาอย่างก็ฮือ
ยุงทอง
ยุงทอง
วิไล
อ่ายุงทองวิไลจากบ้านปากกระยงเมืองเนียงคำจะอยู่เบื้องวางเจ้า